นี่นะครับ รถโม่ปูน เบนลูกเบน เบนเลยเบน เบนมวย เบนมวย เบนหลัง เบนหลังอีก ครับ อยู่กับเรานะครับ ช่องช้างแห่งาน ทีมงานหนุ่มเสกครับผม เทแบบหนานะครับ เพราะว่าเวลาช้างเหยียบจะได้ไม่แตก แบบหนาเลย ถ้าไม่หนานี่เวลาช้างเหยียบกลัวแตกเนาะ มาตรฐานมากครับ ช่างสมหวังนี่ใส่เหล็กแบบเหล็กเส้นปองอ้อยเลยนะครับ ไม่ได้ใส่เหล็กธรรมดา ถ้าทำบางๆ ก็จะแตกเนาะ เวลาช้างเหยียบ เพราะว่าน้ำหนักช้างมันเยอะอยู่แล้ว เหล็กโอบเสานี่ก็ใช้เหล็กใหญ่เลยนะครับ ไม่ได้ใช้เหล็กเล็กๆ ธรรมดาบางคนเขาก็จะใช้เป็นเหล็กไวเมตรเนาะ ไวเมตรเล็กๆ นะครับ ใช้แบบใหญ่เลย สวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุกๆกำลังใจขอบพระคุณทุกคะแนนนะครับ เมื่อกี้ก็มีคุณ ชื่ออะไรเนาะ พัดสอนหรือเปล่าสุพัฒสอนหรือพัดสอนนี่แหละครับสุพัฒสอนหรืออะไรนี่แหละ อยู่เชียงใหม่นะครับก็ได้ โอนคะแนนมาช่วย ทำบุญแล้วก็บ้านตูลูด้วยนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับขอให้กุศลผลบุญหนุนนำเนาะ ให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ไม่ได้เอ่ยนามด้วยเนาะ ขอบคุณมากมายเลยนะครับที่ ได้สละ ทั้งกำลังทรัพย์ กำลังใจกำลังกายเนาะ นะครับช่วย ทั้งสร้างบ้านช่วยทั้งสร้าง โบสถ์นะครับไม้นะครับโบสถ์ไม้หลังใหญ่ครับหลังใหญ่มาก นี่ครับเอาแบบสูงๆอย่างนี้เลยเวลาอาบน้ำจะได้ไม่แฉะ น้ำก็จะไหลลงเข้าสู่สวนหญ้า ก็จะประมาณนั้นเลยนะครับจะประมาณนั้นเลย ที่แบบหนาเลยนะครับแบบหนาหนาหนาอย่างมากเลยอย่างหนาเลย หนาจริงๆเลยหนาแบบสุดๆไปเลย น่าจะหมดแล้วมั้ง จะพาไปดู ตูลูนะครับเวลารถออกยับมีอาการเป็นยังไงบ้าง ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ อ้าว ลงอ่ะเบนมวย เบนเลยเบน ตูลู <laughs> ตูลู ตูลูเอ้ย ตูลู ตูลูเอ้ย ตูลู ไอ้ต่างใจนะ ขยับมาข้างหน้าอีก ข้างหน้าอีก มานี่ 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 นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ ขยับรถมานี่อีก ขยับรถมานี่อีก นี่ ขยับรถมานี่อีก ขยับรถมานี่อีก นี่ครับ ถ้าผมอยู่ด้วยนี่เขาจะไม่กลัวนะครับ ทีนี้ผมไม่ได้อยู่ด้วยนี่ก็จะประมาณนี้เลย เอ๊ะ กระจายจะเรื่องอีกกล่อม เดี๋ยวเขาจะออกไปใช้ทุกคนนะ เขาเอาออกมา เดี๋ยวเขาไปใช้ เขาเอาไปก่อน เอามวยนอรอบไหน กันจะบอกนานแล้วกันเนาะ ครับผม ขอบคุณมากมายเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคน ตูลูมาเนี่ย มานี่ลูก มาเนี่ย กลัวอะไร ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย เดี๋ยวจะไปเอาพ่อเสกมาเข้าบ้านก่อนนะครับ พอดี โจ โจ พอดีวันนี้ยังไม่ได้เอาพ่อเสกเข้าร่มเลย พอดีเขา อันนี้อยู่แถวนี้นะครับ เอาปูนขึ้นเข้าออกก็เลยยังไม่ได้เอาเข้า อ่ะ ไอตัวก่อนมัน 5,700 ไอตัวนี้มัน 3,800 5,700 8 9,000 กว่า เกือบหมื่น เกือบ 9,000 กว่า ยังหาไม่เจอ เดี๋ยวเด้อ น่าจะอยู่ทั้งคนแหละ เดี๋ยวยังไปเบิ่ง ครับผม ขอบคุณมากมายนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคน ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาพูดคุยทักทายนะครับ
น้ำมันงาจ้ะ แก้ปวดเอว ปวดหลัง
ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาพูดคุยทักทายนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงเด้อ ไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ไม่ต่ำกว่าคน ไม่จนกว่าใครนะครับ ขอให้เฮงตลอดปี ขอให้ดวงดีตลอดไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อเสก สวัสดีครับก่อนแล้ว สวัสดีครับ ครับผม บ๊ายบาย